ดีจ้า วันนี้มาตากผ้า ตากผ้าเสร็จแล้วจะพามาชมสวน มะละกอ ตากผ้าเต็มราวแล้วเช้านี้ โอเค มะละกอ ลูกตรงเนงเลยจ้า เต็มต้น ส้ม มะละกอไว้ตำส้มตำพี่น้อง ต้นนุ่นน่าจะเป็นฮอลแลนด์ กำลังออกลูกอยู่ข้างบน นี่ กล่องคือเป็นวูบวูบวาบใช่ปะ พามาดูสวนสวนตะตุกระลือมันละ ใบกะเพรากระตายมันละ อันนี้ก็กำลังออกใหม่ ออกใหม่จ้ะใบกะเพราอย่างงาม อันนี้ก็ต้นอะไรฉันไม่รู้ จักต้นอะไรเขา นี่นะ จะเขาเรียกต้นอะไรเด้อ ต้นขิงเนี่ย ขิงมั้ง ใบชะพูงามงาม กำลังออกกำลังแตก อ้อยต้นสูงเบลอเบตือเลย พาชมสวนชมสวนดอกไม้ ดอกกล้วยไม้ยังไม่ออกดอกเลยเนี่ย เงียบจ้อยเลยกล้วยไม้ฉัน อืมต้นจำปาก็ต้นออกแล้วเนี่ย จำปาสองต้น ปกติมีสี่ต้นหรือห้าต้น วันไหนงอตาย พริกต้นนี้ก็ออกลูกเต็มเลยเนี่ย ออกลูกขาวสักหลังอีกแล้วเนี่ย พริกจ้าต้นพริก ดูสวนหลังบ้านมีปลาไหมเนี่ย เดี๋ยวแอบมองกันดู วิวันนี้คือไม่มีปลาลอย โอมีอยู่นู่นไกลๆนู่นแต่เอ้ยมองไม่เห็นดอก ปลานิล ปลานิลหรือปลาหมอคางดำคางเขียวก็ไม่รู้ละ กระต่ายน้อย คอยแฟน โอ้เดี๋ยวตัดต้นนี้ออกเลยสูงแล้วเนี่ย เมื่อวานพากันตัดต้นไม้ ยังไม่ได้ขนทิ้งเลยนะ กรองกรองโอ้ยต้นนี้แตกอย่างคักเลย ตายแล้ว ต้องเอามันยื่นมาทางไหนดีเนี่ย ต้นนี้ก็สูง ไม่ต้องตัด เมื่อวานพากันตัดกิ่งไม้มาวาน สนามหญ้าเริ่มหนาขึ้นมาอีกแล้ว ดูตัวนี้มันแตกออกดอกแกเอ้ยไอ้ยังใหญ่ โอ้ยน้ำตกก็ยังไม่ได้สม น้ำตกเราเงียบฉี่เลย ทำยังไงดี พาชมสวน อากาศเย็นเย็น ปลาก็ไม่มีดอกตายหมดแล้ว ปลาตายหมดนี่จากแล้ว ชมนกชมไม้ชมสวน ใครอยากกินอ้อยก็มาตัดเลยเนี่ย ใครเคี่ยวไหวก็มาตัดเอา ฉันเคี่ยวไม่ไหว ฟันไม่ดี ชมสวนมะละกอนะจ๊ะ วิบวิววิบวิว เดี๋ยวก็จะได้กินแล้วเนี่ย มะละกอมะละกอ โอเคจ้าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ พาชมมะละกอลูกใหญ่ๆลูกใหญ่โตๆของพ่อใหญ่ตุ๊ก ลูกใหญ่มาก บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บกหงบกหง